วันนี้โชคดีมากนะคะ ฝนไม่ตก ใครอยากเต้นบล็อกแอโรบิก basic ง่ายๆนะคะ ไปดูที่เพจของพี่โมนาได้เลยนะคะ
อากาศดีๆลมเย็นๆพัดปลิวโบ
บรรยากาศวันนี้นะคะวิวสวยมากเลย
สุขกว่าสิ่งใดในโลกเมื่อได้มาเที่ยวบ้านฉัน
เอาละค่ะเต้นแอโรบิกเสร็จแล้วนะคะต่อไปก็จะเป็นการทำไม้พลอง
สตูลมีดีเราเที่ยวกันได้ทุกวัน สตูลวันเดอร์แลนด์ดินแดนมหัศจรรย์
สำหรับไม้พลองนะคะ ก็ทำง่ายๆโดยใช้ท่อน้ำ พี วี ซี นั่นเอง
ไปดูสลังมังกร
ทำไม้พลองแล้วได้อะไร
เมื่อทะเลแหวกเป็นสันดอน
ไม้พลองนะคะจะช่วยให้เรายืดกล้ามเนื้อบริเวณคอ
สลังมังกรช่างอัศจรรย์
บ่า ไหล่ หลังและสะโพก
ไปต่อล่องแก่งวัง
รวมทั้งหน้าขาด้วย จะช่วยให้หายตึงหายปวดอย่างได้ผลแน่นอนค่ะ
ธรรมชาติที่เสกสรร สายทานที่ไหลอยู่ทุกวัน จากภูผาสู่ทะเล
พี่โมนาอยากจะบอกว่าแรกๆนะคะ หลายๆคนอาจจะไม่ชอบ แต่พอได้ทำแล้วจะติดใจทุกคนเลยค่ะ
มหัศจรรย์ มาเที่ยวกันได้ทุกๆวัน สตูลบ้านฉัน
และวันนี้ก็เป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งนะคะ
ดินแดนมหัศจรรย์
พวกเราได้รับน้ำอ้อยจากน้องบุญถาวรนะคะ ผู้ใหญ่ใจดี แอบเอาน้ำอ้อยมาไม่บอกกันเลย นี่ น้ำอ้อยบุญถาวร หอมหวานชื่นใจจริงๆ วันนี้มีคนมาเยี่ยมเราด้วย คิดถึงใช่ไหมล่ะ ก่อนจะจากกันจะบอกว่าภูมิคุ้มกันที่ดีสร้างได้นะคะกินอาหารที่ดีมีประโยชน์ออกกำลังกายและ
ผาเพชรเด่นเดียวยังคงอยู่ ใครๆก็รู้เป็นถ้ำใหญ่ระดับโลก
ทำอารมณ์ให้ดีอยู่เสมอ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
หินงอกหินย้อยเป็นประกายวาววับ
บ๊ายบาย
สร้างความประทับใจไม่รู้เลือน ท่องเที่ยว